คลิปนี้เดี๋ยวพาดู อัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด นะครับ ไมล์น้อยนะ ไมล์แค่ แปดหมื่น ทั้ง สอง คันนะ สอง คันนี้เป็นไมล์น้อย สอง คันสุดท้ายที่บริษัทเพชรยนต์แล้วนะครับ คันไหนใครถูกชะตานะครับ เลือกเลยนะ ไมล์น้อยมีแค่ สอง คันเท่านั้น ทั้ง สอง คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนคันละ เจ็ดพันสามร้อย ตลอดสัญญา ราคาลงมาเกินป้ายแดงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวพาดูทั้ง สอง คันแบบละเอียดถูกใจคันไหนเลือกเลย ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีคลังรถอัลติสมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับผมมีอัลติสให้พี่ๆเลือกชม เลือกใช้มากกว่า ห้าสิบ คันนะ แล้วดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ผ่อนยาวๆได้สูงสุดคือ เจ็ด ปีแบบฟรีดาวน์นะทำไมถึงฟรีดาวน์ต้องบอกงี้นะครับ ของเราเนี่ยเป็นบริษัทโชว์รูมรถยนต์ที่ขนาดใหญ่นะ เป็นโชว์รูมรถมือสองขนาดใหญ่เรามีรถให้พี่เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน และเดือนหนึ่งเรามียอดขายประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เราได้เกรด S เกรด A ทุกธนาคารนะครับ ก็คือจัดได้เต็มแม็กอะครับ บางธนาคารถ้าลูกค้ามีเครดิตดีจัดได้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างผมยกตัวอย่างนะครับ อัลติสมือสอง ปี สิบแปด นะครับ ไมล์น้อยๆแบบนี้เนี่ยนะ ทั้งสองคันไมล์ แปดหมื่น นะ ใครอยากได้อัลติสไมล์น้อยคลิปนี้เลยนะครับ ทั้งสองคันเนี่ยปี สิบแปด หนึ่งจุดหก รุ่น G ราคายอดจัดไฟแนนซ์น่ะ ปกติเขาให้อยู่ประมาณสัก สี่แสนสี่หมื่น นะครับ แต่ของเราขายแค่ สี่สองเก้า นะ มันเลยฟรีดาวน์ได้นะครับ และถ้าใครเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเกินนะ ก็คือจัดได้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จัดได้อยู่ประมาณสัก โอ้นู่นเลยนะ เกือบ ห้าแสน อยู่นะ นะครับ ประมาณ สี่แสน ปลายนะ จัดได้ แต่เราขายแค่ สี่สองเก้า นะ ทั้งสองคัน ใครอยากได้อัลติสไมล์น้อยคลิปนี้นะครับ ดูครบจบแน่นอนนะ มีทั้งเข้าใหม่นะครับ อ่า มีทั้งเข้าใหม่ทั้งสองคันนี้นะครับ ไมล์ แปดหมื่นสามพัน นะ ทะเบียนนี้เลย หนึ่งสองเก้าสี่ ไมล์ แปดหมื่นสามพัน นะครับ และไมล์ แปดหมื่นสี่พัน คือคันนี้ ห้าแปดสี่หนึ่ง ทั้งสองคันเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ ผมเช็คก่อนมารีวิวแล้วนะ ทั้งสองคัน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม และกระจกเดิมแท้รอบคัน รถสวยสภาพดีไม่ช้ำ ไมล์ แปดหมื่น กว่าๆเท่านั้นเอง ใครอยากได้อัลติสไมล์น้อยนะ ช่วงนี้นะครับ บอกตามตรงนะครับ มีแค่สองคันนี้นะครับ สองคันสุดท้ายอัลติส ถ้าเป็นสีบอลแบบเนี้ยเรามีประมาณสักสามสิบคันนะครับ สีบอลปี สิบแปด ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ปี สิบเก้า เนี่ยเรามี สามสิบ คัน แต่ไมล์ต่ำแสน แค่ สอง คันนี้นะครับ แปดหมื่นสามพัน กับ แปดหมื่นสี่พัน พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ อ่ะซื้อทั้งทีนะครับ ถ้าเอาไมล์น้อยไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงๆค่างวดที่มันสูงกว่าแค่แบบ สองสามร้อย นะ ต่อ ต่อเดือน อ่ะ ประมาณ สี่ร้อย ค่างวดสูงกว่าไมล์แสนกว่าๆเนี่ย สามสี่ร้อย แต่คุณได้ไมล์น้อยนะครับ แล้วก็พวกเนี้ยมันเข้าศูนย์ตลอดนะ ที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้ประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตพาเริ่มต้นไปดูที่คันนี้กันก่อนนะ คันนี้ผมไม่เคยรีวิวเดี่ยว คันนี้ผมรีวิวเดี่ยวตั้งแต่มันแรกรับนะครับ เลยพาดูคันนี้ก่อน ห้าแปดสี่หนึ่ง ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน นะครับปรับสภาพเสร็จพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวล้างอีกทีก็ครบสมบูรณ์คันนี้ผมไปขับออกมาจากโกดังสามนะล้อมันจะเลอะนิดนึงช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับแต่สภาพโดยรวมเนี่ยโคตรดีนะด้านหน้านะครับโคมไฟ multi-reflector นะครับกระจังหน้าสองเส้นแบบนี้เป็นตัวโฉม minor change สันเหลี่ยมคมสวยๆเลยกระจกของเดิมของแท้โตโยต้านะครับติดฟิล์มลามิน่ามาให้แล้วเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับใครอยากได้อัลติสไมล์น้อยแนะนำเลยนะมันตัวล้อจะเลอะนิดนึงนะไปขับมาจากโกดังสามนะครับฝนตกนะช่วงนี้กระจกพับข้างได้เป็นแบบออโต้นะครับล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถมันกางออกให้เองสันเหลี่ยมคมสวยๆ body สวยๆนะครับพร้อมใช้นะครับคันนี้เนี่ยถ้าใครมาจองนะครับจัดไฟแนนซ์ถ้าอาชีพพนักงานบริษัทมีเครดิตนะ จัดไฟแนนซ์กับผมเช้านะครับรับรถบ่ายได้เลยนะหรือใครมาซื้อสดนะครับผมขอเวลาชั่วโมงหนึ่งนะเอาไปล้างนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้จบรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับใครอยากได้อัลติสมือสองนะครับติดต่อหาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ทั้งสองคันนี้รถสวยสภาพดีทั้งคู่มาเดี๋ยวให้ดูนะครับภายใน หนึ่งจุดหก รุ่น G ใครดูไมล์น้อยอยู่นะคลิปนี้นะครับสองคันสุดท้ายที่บริษัทเพชรยนต์นะไมล์น้อยสองคันสุดท้ายนะครับเบาะสะอาดสะอ้านนะครับแน่นๆนะสะอาดสะอ้านแบบนี้นี่ไมล์ แปดหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสาม กิโลได้ push start แบบนี้มาเดี๋ยวเข้าไปสตาร์ทให้ดูพวกนี้รถหน่วยงานหมดนะครับประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกหมื่นโลเขาต้องเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลอยู่แล้วนะครับภายในสะอาดสะอ้านนะให้ดูนะความสวยงามความสะอาดสะอ้านนะครับพร้อมใช้แอร์แบ็กให้เจ็ดใบนะคู่หน้าเสา A นะครับแล้วก็เข่าคนขับข้างหลังอีกสองนะเดี๋ยวเรามาเปิดวิทยุฟังกัน นี่เสียงดังแอร์เย็นปกตินะครับขออนุญาตปิดนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับนี่กุญแจเป็นแบบ Smart Entry ให้แล้วนะครับใครอยากได้อัลติสสักคันนะครับสภาพดีๆนะครับผมแนะนำเลยนะสองคันนี้นะครับจบแน่นอนนะครับคัดให้แล้วนะอ่ะผมนะผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะเป็นในส่วนของตัว ตรวจสอบรถได้เลยนะครับมีใบรับรองนะครับเอกสารการตรวจรถนะมีใบ certificate ครบนะครับนี่ด้านในเบาะสะอาดสะอ้านนะครับปกติเขาจะเช็คนี่ครับโครงสร้างหลักนะต้องบอกว่าเดี๋ยวถ้าพี่ๆท่านไหนซื้อรถสองคันนี้นะผมมี Apple Auction มาตรวจรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดมีอะไรบ้าง body รอบคันนะครับแล้วก็ห้องโดยสารภายในนะครับ ระบบไฟฟ้าของของตัวรถเครื่องยนต์และที่สำคัญโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมคืออะไรรถมันก็จะมีพวกรอบคันนะที่มันเป็นโครงสร้างหลักนะแต่ว่าพวกเนี้ยไอ้กันชนอะไรแบบเนี้ยมันเปลี่ยนกันได้นะมันเป็นเหมือนกับไฟเบอร์พลาสติกอะไรแบบเนี้ยนะครับชนเขาเปลี่ยนเลยนะเข้าเข้าศูนย์เคลมประกันปหนึ่งนะปหนึ่งของเรามันเป็นซ่อมห้างนะไม่ใช่ไม่ใช่ซ่อมอู่นะครับเขาเคลมเปลี่ยนเลยนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะกันชนมีไว้กันไม่ให้ชนนะครับโดนก็เปลี่ยนได้แต่โครงสร้างตรงเนี้ยห้ามเปลี่ยน มันมีผลต่อการขับขี่นะการในเรื่องของการเอ่อ โครงสร้างเนี่ยถ้าสมมติเราทำมาเนี่ยซ้ายกับขวาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเนาะการขับอะไรแบบนี้ครับทัศนวิสัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมนะแต่ของเราอ่ะรับประกันนะครับโครงสร้างทุกจุดนะครับเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีโดนชนนะครับไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าพลิกคว่ำต่างๆ มาอย่างแน่นอนนะครับเพชรยนต์เราคัดรถแค่เกรด A นะครับตรวจสอบประวัติได้ตรวจสอบที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจน ถ้าสนใจนะอัลติสไมล์น้อยนะคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปเดียวเลยนะที่มีอัลติสไมล์น้อยมาครบเลยสองคันนี่ครับรถปีสิบแปดแผ่น plate ต่างๆนะข้อต่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันอยู่ครบๆแบบเนี้ยสภาพดีสภาพเดิมนะอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนี่สปอตเมนอาร์คนะคมๆชัดๆรอยหนีบชุบเบาะสีต่างๆของทางด้านหลังเนี่ยมันก็อยู่ครบนะครับบอกเลยว่าคันนี้ซื้อได้นะไมล์แปดหมื่นสี่นะไมล์แปดหมื่นสี่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย ตลอดสัญญามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า นะสนใจโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาครับมาดูอีกหนึ่งคันนะคันนี้เคยรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะครับตั้งแต่แรกรับเลยหนึ่งสองเก้าสี่คันนี้ไมล์ แปดหมื่นสามพัน นะครับเป็นไมล์น้อยที่สุดแล้วแหละนะที่ยังไม่ติดจองนะครับอ่ะใครอยากได้อัลติสมือสองนะครับไมล์น้อยๆแนะนำเลยหนึ่งสองเก้าสี่คันนี้นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย ตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้นเหมือนกัน สองจุดเจ็ดเก้า นะครับด้านหน้าโครเมียมนะครับเงาเงานะครับโคมไฟ multi-reflector สามเหลี่ยมคมของเขาสวยๆเลยนะครับรับประกันนะซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับไม่มีย้อมแมวสบายใจได้อย่างแน่นอนของเรานะราคาจะอยู่ใน rate กลางๆนะครับอ่ะนี่ครับกระจกของเดิมของแท้อยู่ใน rate กลางๆแต่ลูกค้าได้ rate กลางๆแบบสบายใจนะครับซื้อแล้วจบนะครับไม่ต้องเอาไปเครียดต่อนะครับซื้อแล้วเราขายไปรถพร้อมใช้รถพร้อมใช้คืออะไรล้อหมุนออกไปจากบริษัทเพชรยนต์ไปใช้ยาวๆนะครับไม่ต้องเอาไปซ่อมต่อไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนของเหลวต่อนะครับเราดูแลให้ครบหมดแล้วนะสำหรับบริษัทเพชรยนต์ด้านหลังนี่สวยๆเลยนะครับไฟท้ายนะครับเป็นแบบ light guide นะ แอล อี ดี เต็มระบบโครเมียมลากยาวซ้ายไปขวาสวิตช์ไฟฟ้ามีเปิดได้โครงสร้างทางด้านหลังนะของเดิมของแท้นะไม่มีรอยแกะงัดแงะแกะเก่าด้านหลังนี่คานหลังตรงๆคมๆชัดๆนะครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังนี้นี่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม สวยๆเลยใครอยากได้อัลติสไมล์น้อยนะครับเลือกเอานะสองคันนี้ผมดูแล้วพอกันนะครับแต่ว่าใครชอบทะเบียนไหนนะครับเลือกเอานะด้านหลังก็สวยๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอมไม้นะใครอยากได้อัลติสไมล์น้อยคลิปนี้นะเป็นคลิปเดียวเลยนะที่มีมาครบทั้งสองคันนี่ครับไมล์แท้ไมล์เดิม แปดหมื่นสามพันสองร้อย นะไมล์ต่างกันประมาณสัก หนึ่งพัน โลนะ หนึ่งพัน โลภายในก็สะอาดสะอ้านเหมือนกันนะครับด้านหลังแอร์แบ็กมีให้อีกสองจุดความปลอดภัยดีเยี่ยมนะแอร์แบ็กอยู่จะอยู่ตรงนี้นะครับกันไม่ให้คนข้างหลังนะครับเกิดเรื่องของช่วยเบาลงนะในเรื่องของการถ้าเกิดอุบัติเหตุนะนี่รองรับ ISOFIX car seat เด็กด้านหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้นะครับถ้าอยากได้รถสักคันนะครับประมาณ สี่แสน ต้นๆแบบเนี้ยแล้วความปลอดภัยดีขนาดเนี้ยแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบนะครับประหยัดน้ำมันประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะครับเป็นรถไซส์กลางขับไปไหนไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับอ่ะขับไกลขับใกล้สบายๆนะเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับต้องบอกเลยว่าข้อดีอีกหนึ่งอย่างของ Altis นะครับอยากซื้อรถมือสองเนาะนึกอะไรไม่ออกบอก Altis เพราะอะไร อ่ามันราคาอยู่เนี้ยสามแสนปลายสามแสนกลางจนถึงสี่แสนต้นนะครับไม่มันจะไม่เกินนี้แล้วนะครับอย่างผมขายคันล่าสุดไปไมล์ประมาณสัก ไมล์สักห้าหกหมื่นเนี่ยก็สี่สามเก้าเองนะครับก็ราคามันอยู่ใน rate นี้แหละนะครับแต่ไมล์ประมาณนี้ก็โอเคนะเพราะว่าถือว่าใช้งานเฉลี่ยวันละสี่สิบโลเองนะสำหรับไมล์ประมาณ แปดหมื่น นะครับใครอยากได้อัลติสสักคันนะครับผมแนะนำเลยนะสองคันนี้น่าใช้มากๆนะครับราคาดีราคาโดนนะครับสองคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย ตลอดสัญญาสนใจคันไหนถูกใจทะเบียนไหนทักไลน์หาผมได้ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับหรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูคันอื่นๆดีกว่าเนี่ยผมมีคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น ปีสิบหก S Sport S Sport สีดำปีสิบหกนะครับไมล์ เก้าหมื่น คันนี้สามเก้าเก้านะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก หกพันแปดร้อย อ่ะแล้วก็คันนี้นะครับ Camry ตองเก้าแล้วก็สี่นะครับตองเก้าแล้วก็สี่คันเนี้ย ไมล์แสนสองนะคันนี้ไมล์แสนสองนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก เก้าพันห้าร้อย นะครับปีสิบเจ็ดนะแต่ได้เป็นโฉมรัดแมนเชียนเป็นตัวเบาะส้มแล้วนะครับอ่ะนี่แล้วคันนี้เลยใครอยากได้น้ำใหม่คันนี้ผมก็แนะนำนะสามเก้าเก้าไอ้สี่เก้าเก้าขออภัย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย เลขไมล์แสนหนึ่งเลขไมล์แสนหนึ่งนะฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะคันนี้เลยนะครับตัวหน้าใหม่นะครับก็ได้เป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ แล้วนะครับอ่ะขออภัยนะครับวันนี้วันหยุดนะช่างเขาก็ตากผ้ากันนะฮะขออภัยอ่ะนี่ครับแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ครับตรงนี้ Camry เข้ามาใหม่เลยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ Camry Extremo นะครับ สองจุดศูนย์ G Extremo ล้อแม็กลายเท่ๆแบบนี้แม็กสิบเจ็ดเท่ๆแบบนี้นะครับภายในได้เป็นได้เป็นสีดำกล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบกระจกเดิมแท้รอบคันปีสิบห้านะครับ Extremo ปีสิบห้าคันเนี่ยราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ก็ผ่อนนัก เจ็ดพัน ไปปลายๆนะครับสนใจก็ทักไลน์มาได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะแล้วก็มีรถอีกนะมีอีกนะนี่ นี่ครับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด นะ หนึ่งจุดแปด รุ่น S นะครับคันนี้น่าจะติดจองอยู่นะครับต้องขออภัยนะไมล์แปดหมื่นนะครับโอ้รู้สึกว่ารันคลิปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงลูกค้า โทรมาจองแล้วนะครับไลน์มาจองนะขออภัยคันนี้นะครับลูกค้าซื้อสดนะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น S ไมล์แปดหมื่นเก้าพัน นะสวยสมบูรณ์นะครับอ่ะคันนี้ยางอ่ะในในคลิปรู้สึกว่าผมจะพูดว่ายางมันสึกนะปียี่สิบเอ็ดจริงแต่ยางมันสึกผมเปลี่ยนให้เป็นปลายปียี่สิบสามนะของ Bridgestone นะคันนี้ได้ยาง Bridgestone ปลายปีนะสัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ดปียี่สิบสามเลยนะภายในก็สะอาดสีดำกล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบใครอยากได้สเปคแบบนี้นะ add ไลน์มาผม ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะเดี๋ยวผมหาให้ไมล์ประมาณสัก แปดหมื่น เนี่ยนะไมล์สัก แปดหมื่น นะครับอ่าอันไหนที่มันไม่พร้อมนะครับเช่นฟิล์มลอกนะยางสึก เยอะนะผมเปลี่ยนให้พี่ๆแน่นอนนะครับสนใจอัลติสมือสองนะติดต่อหาผมนะศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ดูแลลูกค้านะครับดีที่สุดอย่างแน่นอนนะครับใครอยากได้อัลติสก็ทักไลน์มาได้เลยมาก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับจะไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้เพชรยนต์นะเรามีรถให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่าสี่ร้อยคันนี่เรียงไปเป็นตับแบบนี้นะครับมีโกดังสามอีกมีสาขาสองอีกสนใจคันไหนก็ทักไลน์เข้ามาวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ